สวัสดีค่ะทุกคน พบกับจ้าจ๋าจากช่องรีวิว Channel กินช็อปเที่ยวรีวิวไปเรื่อย ที่จะสรรหาของกินของใช้แหล่งช้อปปิ้งดังๆ หรือแม้แต่กระทั่งสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะคะ รวมไปถึงสาระความรู้ หรือว่าจะไม่มีสาระ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ไปชมกันเลย คลิปแรกเราก็จะมาพูดถึงก่อนจะเป็นทาสแมวต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะคิดหรือว่ากำลังคิดที่จะรับน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะหรือต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรให้กับน้องบ้างนะคะ วันนี้จ๋าก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะ ก่อนที่จะรับน้องมาเลี้ยงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คืออาหารแมว ก็จะมีทั้งแบบอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกนะคะ แต่ว่าที่สะดวกที่สุดก็จะเป็นอาหารเม็ดนะคะ ซึ่งเราสามารถเทให้น้องไว้ได้ทั้งวันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยแมวก็จะเดินกินทั้งวันอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีหลายสูตรหลายยี่ห้อเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้น้องจะกินหรือเปล่า แบบนี้น้องจะชอบไหมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถถามฟาร์มที่เพื่อนๆกำลังจะรับน้องมาเลี้ยงได้เลยนะคะ เพราะว่าทางฟาร์มเนี่ยก็จะเริ่มให้อาหารเม็ดหรือว่าอาหารเปียกน้องนะคะ ตั้งแต่อายุ 1 เดือนเป็นต้นไปนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมให้น้องได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาปรับสูตรนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรแรกนะคะ อาจจะเป็นสูตรลูกแมวนะคะ หลังจาก 5-6 เดือนไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นสูตรธรรมดา อาจจะเป็นรสปลาแซลมอนรสทูน่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ก็ลองให้น้องทานดูว่าน้องชอบแบบไหนนะคะ ส่วนที่เป็นอาหารเปียกนะคะ เราอาจจะให้วันเว้นวันหรือว่า 2 วันครั้งหนึ่งนะคะ ดูว่าน้องกินหรือเปล่านะคะ อาจจะลองหลายๆยี่ห้อดูว่าน้องชอบแบบไหน เนื้อแบบนี้ชอบไหมนะคะ เพราะว่าตัวอาหารเปียกเองนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เนื้อมูสนะคะ เนื้อเจลลี่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งสูตรในน้ำเกรวี่นะคะ ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วเหมือนกันนะคะ ก็มาจบ ตัวเนโกะนะคะ ในส่วนของน้ำเกรวี่นะคะ ก็คือชอบทานมาก คือยังไม่ทันได้ฉีกซองเลยนะคะ ก็พอรู้ว่าหยิบมาแล้วนะคะ ก็คือมาเตรียมอรอกันเลยนะคะ โอ้โห คือแบบชอบมาก แล้วก็กินหมดตลอดเลยนะคะ ที่บ้านก็จะให้ 2 วันครั้งหนึ่งค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทรายแมวแล้วก็กระบะทรายนะคะ ซึ่งกระบะทรายเนี่ยมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นกะละมังนะคะ หรือว่าเป็นแบบที่มีฝาครอบนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้แบบฝาครอบนะคะ เนื่องจากสามารถที่จะระงับกลิ่นเก็บกลิ่นได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จะกันในส่วนของการฟุ้งกระจายของทรายที่เวลาน้องขุดนะคะ มันจะกระเด็นออกมาด้านนอกนะคะ ส่วนตัวทรายเองนะคะ ก็จะมีหลายสูตรหลายแบบเช่นกันนะคะ ก็จะมีทั้งแบบสูตรเต้าหู้นะคะ แบบทรายคริสตัลทรายแบบละเอียดนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบทรายที่เป็นแบบสูตรเต้าหู้นะคะ เนื่องจากว่าจับตัวเป็นก้อนค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณสมบัติสามารถที่จะละลายน้ำได้นะคะ ก็คือสามารถนำไปทิ้งในชักโครกได้เลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างนานนะคะ 3-4 สัปดาห์แล้วก็ค่อยเปลี่ยนให้น้องค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ชามข้าวชามน้ำนะคะ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ อาจจะสำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยที่มันมีแบบน้ำหล่อด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามดที่บ้านค่อนข้างที่จะดุมากนะคะ แล้วก็เจ้ากระแป๋งเองเนี่ยมีนิสัยประหลาดนะคะ ชอบคาบอาหารออกมากินด้านนอก จึงทำให้มดเดินทางมากินอาหารแมวค่ะ ส่วนน้ำนะคะ แนะนำเลยจริงๆนะคะว่าให้น้องกินน้ำที่คนดื่มนะคะ จะดีต่อสุขภาพของน้องนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำแร่นะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปเนี่ยค่ะ แต่ขอให้เป็นคนกินนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ชามข้าวชามน้ำเนี่ยก็ควรที่จะเปลี่ยนทุกวันล้างทุกวันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดน้องแมว อุปกรณ์ดูแลทำความสะอาดน้องแมวมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้ำยาเช็ดหูใบหูน้องนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นสูตรอ่อนโยนสำหรับลูกแมวนะคะ ซึ่งสำหรับลูกแมวเนี่ยสามารถใช้กับแมวโตได้เช่นกันนะคะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เช็ดหูให้น้องนะคะ สัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่า2สัปดาห์ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหมั่นเช็ค ใบหูรูหูน้องบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าแมวทุกตัวเนี่ยมีโอกาสเป็นเชื้อราในหูได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือน่าสงสารน้องมากๆเลยค่ะ แนะนำให้หมั่นดูบ่อยๆ สังเกตบ่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของกระดาษทิชชู่ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกสำหรับน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ สูตรอ่อนโยนไม่มีแอลกอฮอล์ ทำไมถึงใช้ทิชชู่เปียกนะหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องแมวไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำบ่อยๆนะคะ เราใช้ทิชชู่เปียกทำความสะอาดน้องได้นะคะ ก็คือใช้แทนอาบน้ำได้เลย เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยเลี้ยงเป็นระบบปิดก็เลยใช้กระดาษทิชชู่เปียกค่อนข้างบ่อยค่ะ ใช้เช็ดตัวเช็ดหัวเช็ดตาเช็ดขานะคะ เนื่องจากว่าทั้งวันเนี่ยน้องเข้าห้องน้ำน้องไปตะกุยทรายไปกบทรายมาเนี่ยแล้วน้องก็ขึ้นที่นอน เราก็ควรที่จะเช็ดขาเช็ดแขนเช็ดก้นให้น้องนิดนึงเนาะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยของเราด้วยตอนเรานอน <laughs> เคยเหมือนกันค่ะ เคยแบบน้องตอนเด็กๆไงน้องก็ กบไปกบมาไปเหยียบตัวเองไงแล้วก็ขึ้นที่นอนก็ลืมเลยกลิ่น
No.
ก็เปลี่ยนกันยกใหญ่เลย หลังจากนั้นก็เราก็จะสังเกตนิดนึงว่าน้องเข้าห้องน้ำแล้วนะ เราก็จับน้องมาเช็ดขานิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทิชชู่ทำความสะอาดรอบดวงตา อันนี้สำหรับดวงตาโดยเฉพาะเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ แนะนำเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนแล้วก็ใช้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะ หลายๆวิวก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ แม่ก็ไปตามมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปริมาณที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ 100 แผ่น แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้สามารถซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์นะคะ มีหมดเลยนะคะ ไอเทมต่อไปนะคะ ขาดไม่ได้เช่นกันค่ะ กรรไกรตัดเล็บ นี่ จริงๆไม่สามารถใช้กับของคนได้นะคะ แนะนำให้เป็นของสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะค่ะ โดยเฉพาะของน้องแมวนะคะ เพราะว่าตัวกรรไกรตัดเล็บเนี่ย เขาจะมีส่วนโค้งเห็นด้ามปลายไหมคะ เนี่ยค่ะ แนะนำให้ใช้กรรไกรตัดเล็บแมวโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ไม่ กล้าตัดเล็บให้น้องแมวนะคะ หรือว่ากลัวที่น้องแมวจะกัดจะข่วนนะคะ ก็ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ห่อตัวน้อง แล้วก็ค่อยๆตัดทีละเล็บ แนะนำให้ตัดช่วงกลางวันนะคะ จะได้มองเห็นชัดเจนค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดตัดกลางคืนเนี่ย โอกาสพลาดที่จะเข้าเนื้อน้องเนี่ยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะเจอยัน5แถวน้องแจกได้เหมือนกันค่ะ ไอเทมสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหวีแปรง อันนี้ก็ควรที่จะมีติดบ้านไว้เช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าแมวหลายๆตัวเนี่ยมีขนยาว หรือว่ามีขนสั้นนะคะ ขนสั้นเนี่ยก็อาจจะมีหลายชั้น อาจจะเป็นแบบ จะเรียกว่ายังไงอะ ขนเป็นแบบสำลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง น้องอาจจะจับตัวเป็นก้อนด้านในก็ได้นะคะ แนะนำให้หมั่นแปรงบ่อยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าแปรงบ่อยๆเนี่ยขนน้องก็จะค่อนข้างที่จะนิ่มด้วยนะคะ แล้วก็น้องแมวเนี่ยขนก็จะไม่เป็นกระจุกไม่เป็นก้อนนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปโกนขนน้องนะคะ เพราะว่าถ้าโกนขนน้องเนี่ยก็น่าสงสารน้องเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงวิตามินบำรุงสำหรับน้องแมวนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยสามารถทานได้ทั้งน้องหมาน้องแมวเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงานนะคะ เพิ่มความอยากอาหารนะคะ บำรุงขน บำรุงผิวหนังนะคะ น้องๆหลายๆบ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่ออาหาร ไม่อยากอาหาร ทานอาหารได้น้อยนะคะ เราก็ใช้ตัวเนี้ยหยอดผสมให้กับน้องนะคะ น้องก็จะทานอาหารได้เยอะขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ กลิ่นค่อนข้างที่จะดึงดูดมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็ทานบ่อยเป็นประจำ แล้วก็ช่วยเพิ่มความตุ๊บตับให้กับน้องด้วยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ สิ่งที่ทาสอย่างเราจะต้องเตรียมให้กับน้องนะคะ นั่นก็คือที่ลับเล็บแมวค่ะ ควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ อาจจะเป็นลังกระดาษนะคะ หรือว่าเป็นเสาแบบ ที่มีเชือกพันนะคะ อันนี้ก็คือไว้สำหรับให้น้องได้ลับเล็บได้ฝนเล็บนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเตียงนะคะ โซฟานะคะ ได้เป็นศัตรูกับน้องแน่นอนค่ะ เหมือนกับโซฟาในรูปนี้นะคะ สู่ขิตไปแล้วค่ะโซฟาที่บ้านนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเตรียมตัวจะรับน้องแมวมาเลี้ยงนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำแนะนำดีๆนะคะ หรือว่ามีอะไรที่นอกเหนือจากจ๋ารีวิวไปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องรีวิว Channel กินช็อปเที่ยวรีวิวไปเรื่อย และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย